มื้อเย็นวันนี้นะครับนำเสนอ หมูกระทะชาบู เฟี้ยวฟ้าว อ่าน่ากินมากนะครับ อันนี้เป็นหมูกระทะชาบูของน้องแพรนะครับดีเจอลิสของเรานั่นเองนะครับ สั่งมาจากสาขากรุงเทพนนท์นะฮะมาส่งกับมือเลยนะเมื่อกี้แล้วก็ตอนนี้นะฮะ ใส่พวกเนื้อเข้าไปนิดหน่อยพวกเนื้อหมูนะครับเข้าไปนิดหน่อยแต่ยังเหลือเยอะเหลืออีกเยอะเลยนะที่ยังไม่ได้ใส่โอ้ให้มาเยอะมากนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะครับมีน้ำจิ้มสูตรเด็ด มีปลาหมึกด้วยนะครับปลาหมึกใส่ปลาหมึกซะหน่อยชอบปลาหมึกนะครับ
นี่ เต้าหู้นะฮะ และก็เนื้อปลา นี่ใส่ให้หมดเลย จะกินชาบูนี่ให้นึกถึงเต็งหนึ่งนะครับ นี่มีกุ้งด้วยตัวเบลอ ใส่ให้หมด
ไข่ซะหน่อย ราดลงไปเลย แล้วก็ปิดไว้สักแป๊บนึงครับ อืมมาดูกันนะ มันน่ากินแค่ไหน ว้าว ได้เวลาลองชิมน้ำซุปแล้วนะครับ น้ำซุปนี้เป็นน้ำซุปดำนะครับก็จะดูเป็นชาบูชาบูนิดนึงเดี๋ยวขอชิมน้ำดูก่อน อืม ออกละมุนหวานหวานกลมกล่อมนะครับ อืมมีติดเผ็ดด้วยนิดๆ <coughs> ไม่เผ็ดไม่เผ็ด อืมรสชาติดี ขอชิมน้ำจิ้มหน่อย เข้ากันมาก เอาละ ก็ลองหมูหน่อยนะฮะ อือหือ อร่อยครับ ได้เลย จิ้มน้ำจิ้มอืม ผ่านครับอร่อยมาก ใครที่สนใจอยากจะสั่งดูนะครับอย่าลืมติดตามเพจของน้องแพรได้นะครับเต็งหนึ่ง หมูกระทะชาบูสาขา กรุงเทพ-นนท์ใช่ไหม สุดยอดครับผมเฮงๆรวยๆปังๆครับ